ก็แถวไปแล้วครับแถว ต่อแถวต่อแถวหลังไปนี่เร็ว เด็กๆทำความเคารพ โอเควันนี้พวกเราจะไปว่ายน้ำที่น้ำคลองโอ้ใช่ไหม เวลาจิจะต่อยนี่คือจิต่อยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อันนี้คือ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง โอเค
แข็งแรง
มาเร็ว มาช้าหมอบหมอบ Tak apalah anak Abdullah ni tengok ni. <laughs> Ibadatullah. Ittaqullah. ใส่ใส่นี่ อ่านี่คือวิธีการใส่ชูชีพที่ถูกต้องนะครับ ถูกต้องแล้วนี่ แล้วก็ปิดด้านหลังกันแล้วหันหันหันให้กล้องหน่อย
เฮ้ยคนนี้ ไม่ใกล้
เราต้องใกล้ตรงนี้ใช่ไหมถูกต้องแล้วนี่ ในของอันนี้ ไปมาหน่อยนะ
Dia berat lah.
ไป เอ๊ะ
Balak tu.
เดี๋ยวชายเย็นเนี่ย
Oh.
อะไรใครนี่หน้ากากอะไรนี่
วัว
หน้ากากวัวไป
ไป
อ่ะอุ้มหน่อยอ่ะมา
อ่า
ไปกันแล้วเดินเองได้ใช่ไหม ที่กล้องหน่อยบ๊ายบายที่กล้องหน่อยได้ชิบะบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อะไรต่อสุงาน aduh Tembak gejuk ni
ไป
อ่ะไป Sedap tak? Buat ขี้เลยจิ๊กขี้โอ้ยพี่ยนlah.
อะไร
Cik kamu ni nanya le takut lemah. อะไรนะ ใครเป็นแผล อยู่ที่ไหนเหรอ ลมเมื่อไหร่เมื่อกี้เหรอ ไม่เป็นไรในน้ำไม่เป็นไร ไป อืม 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 มาจับอ่ามาจับด้วย อ่าจับด้วยมาดิ
จระเข้มาแล้ว
จุกนะจุกนะ จุกเหรอ หนาวมากเลยอ่ะไปเกาะเกาะเชือกเกาะเชือกเร็ว สมมติว่าพวกเราจะไปหนีน้ำ น้ำท่วมน้ำท่วมเลย สมมติว่านี่น้ำท่วมจับตรงนี้เลย
นี่คือจระเข้
อ่านั่นแหละ จับเหมือนกันละเร็ว
และนี่คือจระเข้
แต่น้ำคลอง ลงนี้ลงนี้กันนะ ลุกลงไปลงไป
ได้เลยจระเข้นะ
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้ชิฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะจมน้ำ ใส่ถูกไหมเนี่ยชิฟ้าใส่ถูกไหมแบบนี้
ถูก
แต่ว่าชิฟ้าต้องใส่เดี๋ยวมันจะจม
ไปดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะจม
ไม่จบ
มาทางนี้เร็ว
ขอที่ป้า
อ๋อที่มาช่วยแล้วที่มาช่วยชิฟ้าแล้ว
พี่ไม่ใส่เสื้อยืดได้ไหม
ของพวกเรา
ของปลอมหรือของจริง
อะไรนะของจริงนะ เดี๋ยวก็กินได้ ไปแล้วจะกินไหม
กิน กินไม่ได้
กินได้เดี๋ยวคอยดูนะ
กินจริงไม่ได้ต้องกินปลอม
ต้องกินปลอมใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวพี่จะทำเป็นตู้อบก่อน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไหนจีฟ้าขายคุกกี้เหรอ
พี่ไป
มีหน้าหน้าใบไม้ด้วยเหรอ
ตกแต่ง
ตกแต่ง อ่ะเอาเอาทรายมาตกแต่งเลย
ไหน ตา
นี่ทำแบบนี้ดูนะที่จะตกแต่งนะ
ตาเหลวหรือทราย
นี่
ทรายทรายแห้งทราย
เอาทรายไหนก็ได้
เหลว ทรายนี้แล้วกัน
อ่าสายนั้นก็ได้
อะไรจะเอาทรายนี้
ตกแต่งเลย
แล้วไหนของ
ของชีฟ้าอยู่นี่ไงนี่ มาเดี๋ยวมาเอาทรายมา
ไปส่งกันแล้ว
อ่ะเอากันละ
นี่ไง
นี่อันนี้หน้าแบบกับบอกไอ้วางเอ โอริโอโอริโอ โอริโอของบักกี้
ของอากับของ
สตรอเบอรี่เอาเอง สตรอเบอรี่ เคยกินไหมนะ เคยกินไหมสตรอเบอรี่ ตัวละละลูกสตรอเบอรี่ เอาเดี๋ยวแบ่งกันคนละลูก อะไรนะ
อันนี้ใช่ไหมอันจะทำต้อง
นะอ่ะหนึ่ง สองสามต้ม
ต้องทำแบบนี้เองนี่ของอานะสองลูกนี้ ของอาได้เยอะ ตกแต่ง แล้วผมกะละใช่ไหม ได้หนึ่งลูก อันก็เจอ อ๋อรู้แล้วจอมอยู่
ปากสีส้มมีอันเดียว
อันนี้อันนี้ทำอะไรอ่ะนี่ฮะ
นี่มือนี่มือ
อืมเค้ก ไหนมือเหรอ
ไม่อยู่
เดี๋ยวที่จะทำขาให้นะ
เหมือนโปเกมอนเลยอ่ะ
เหมือนโปเกมอนเลยไอ้ฮีฮีฮี นี่ขาของยอ ขายออ้วนมากเลย นี่ขา มือเล็กข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่ง เออนี่ปูซัดยอ สะดือสะดือของยอ นี่เออ
อ้าวเหมือนกับมอนสเตอร์เลยอะตาสาม
สันจะบอมเลยวันนี้
หาย แปะแปะ โอเคเรียบร้อ
โอเคของท่านรายาละเสร็จแล้วหัวล้านด้วย
ย มีตาสามตาเลย
มีตาสามอันเลย
ไม่ใช่อันนี้คือจมูก
นี่นี่ปากนี่ปากของยอ
อินอามอันนี้คือจมูก
นี่ปากยอโดนเย็บยอพูดมาก นี่โดนเย็บ
บอกที่นี่คือจมูกนะจมูก
จมูกยอใช่ไหม
จมูกอยู่ใน
ทำไมจมูกยออยู่ใกล้ตายอกินยอกินขนมป๊อกกี้หลายอัน เค้กอะละกินขนมป๊อกกี้ที่อามกินตอนเช้า
ใช่
นี่นี่ยอกินหลายอันสี่อันอ่ะ จะกินอันที่ห้าดูสิปากยอใหญ่ไหม
ได้
ยอจะกินอันที่หกแล้ว
อะไรเลย
ยอจะกินอันที่เจ็ดแล้ว โอ้โห แล้วยอจะอาบน้ำแล้วกินอาบน้ำยอแล้ว อาบน้ำเลย
จมูกหลุดเลย
ยออาบน้ำไง
จมูกจมูกอยู่ใกล้ตาหน่อย
นี่ ตุ๊กตาอินอาร์ขี้แล้ว ขี้ ตุ๊กตาพูดอะไรขี้แล้ว
แย่ จะลงแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะพายเรือไม่อยู่ โอเค
ไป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 
คนบ้าอาละวาดครับ
เอ๊ะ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  อย่าอย่าแล้ว บอยอกตายซะ บอยจะกลัวนะ เคยเห็นรายาไหม การ์ตูนรายา นี่ไงจะกลัว จะกลัวคือจริง ว่าครับว่าไง ว่าครับว่าไหม ว่านักก่อเอ๊ะ ว่าแต่ไงว่าครับว่า ว่าครับว่าว่าก่ออ่า
ว่าโก
นี่ เราเคยดูการ์ตูนรายาไหม
เคย
นี่ไงจะเอาเพชรแล้วก็จะ พ่นให้นะเพราะเราจะได้ปลอดภัย มาเลยบอยอ สมมติบอยอยังไม่เห็นว่าพวกเรามีเพชรอ่ะแบ่งกันคนละเม็ดก่อนเพชร เพชรเพชร เพชรคนละเม็ดเพชรคนละเม็ด กันละกันละถือเพชรคนละเม็ด อันนี้อันนี้
อย่าอย่า
อันนี้เอานี่นี่ถือเพชรบอยอจะได้กลัว อันนี้อันนี้เป็นยาวิเศษใช้ตอนฉุกเฉิน ไม่ไม่สมมติสมมติบอยจะมาไกลเพราะเราหลอกไงบอยมาใกล้ๆก่อนพอบอยถึงใกล้ๆปุ๊บเราค่อยชู เดี๋ยวอะไรนี่ให้บอยมาใกล้ก่อน บอยโยจะชูมือนะเราค่อยชูเดี๋ยวนะอ่ะจะนับหนึ่งถึงสามนะ หนึ่งสองสาม เห็นไหมยกไปเลย ไปแล้วไปแล้ว มันกลัวว่าเราต้องรวมมณีให้เป็นอันเดียวกัน อย่าให้หายนะ เดี๋ยวบอยจะมาเดี๋ยวบอยจะมา ถือถือกันละกันละกันละ เฮ้ยกันละเล่นฝั่งนี้ฝั่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้โยมาใกล้ก่อนถ้าโยอยู่ไกลจะไม่โดน เดี๋ยวให้โยอยู่ใกล้ก่อน พวกเราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้พวกเราทำงานพวกเรา ทำโรตีทำโรตี ไปมาแล้ว ต่อไป เฮ้ย เฮ้ยเราอย่าเล่นทางนั้นเลย ได้เลยได้เลย ไม่ว่าเราละพวกเราจะป้องกันเหมือนเมื่อกี้ให้เป็นหมู่บ้านล่องหน เอามารวมบนมือบักจิ แล้วก็พวกเราจะเป่าเอา บอยโยจงหนีไปบอยโยจงหนีไปบอยโยจงหนีไป อันนี้เป่าเลยเป่าเลย เป่าเลยไปที่ผ้าเราเป่าเลย เอามือมาตั้งตรงนี้แล้วเราจะทำให้ตั้งบนปะจิตั้งบนปะจิหนึ่ง อ่ะอ่ะที่ผ้าตั้ง อ่าไม่ใช่ว่าไม่ตั้งโอเคหนึ่งสองสามเฮ้ย ที่จับโปรยแล้วนะ บอยโยจะไม่เห็นมุมนี้ บอยโยจะไม่เห็นมุมนั้น บอยโยไม่เห็นมุมนั้น บอยโยจะไม่เห็นมุมนี้และนี่คือจะเป็นระเบิดเราจะฆ่าบอยโย
ขอว่าระเบิด
ปาระเบิด ปาระเบิดกันละปาระเบิด
เบสเป่าแล้ว
ปาระเบิด
บอยโยกลัวแล้ว
หนึ่ง สองสามไปปุ่ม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  กันละปาเลยปาเลย บอยโยตายแล้ว อันนี้คือชีฟ้าระวังด้วยนะ
ไปไม่ได้เหมือนกัน
มาอันนี้โดนบอยกัด
เอา
พวกเรา
บอยแล้ว
เบนโดนบอยกัดแล้ว เบนกลายเป็นบอยเลย
ผมโยกต่อ
เฮ้ยเฮ้ยระวังนี่
ว้ายกัดเบนเบนก็จะกัด
อะไรนะ อะไรนะ ปลอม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 หน่อยนะ อ๋อชิพานาแล้ว ก็ตาพี่ฝากไปไปอยู่กันลงนะไปอยู่กันลงนะ ไปกลับบ้านแล้ว ไม่ไม่อยากเล่นแล้วใช่ไหม อ่าโอเคไปเล่นแล้วไปเพราะเราจะกลับบ้านแล้ว เราจะกลับแล้ว ชิพาหนาวแล้ว
ยังไม่หนาวเลย
เดี๋ยวนี้เรายังไม่หนาวดูสองคนนี้นี่ไม่หนาวเอ้ยไม่หนาวเลยปากซิ่งแล้วไป เพราะเราจะรวมพลังเข้าวอยครั้งสุดท้ายแล้วเราจะกลับบ้านแล้ว เร็วปั้นพลังคลื่นเต่าเลย เฮ้ยกลัวเยอะกัดบอลจริง หนาวหนาวไป เอาที่ป้าเอา กลับแล้วบายบายก่อนชิพะ
ไปชมกัน
บายบาย แล้วกันเราจะเล่นต่อ
ใช่ใช่
หวานดีนะมือหลาน ไหนรองเท้าวาจิอบีใส่รองเท้าวาจิ